สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนานาทุกคนครับผมที่เข้ามาติดตามและเข้ามารับชมคลิปวิดีโอคลิปนี้ด้วยครับ
ร้อนจัด
วันนี้ผมก็พาพี่ๆนานาออกมาหมายดูปลานิล หนองครับ เดี๋ยวมาลุ้นติดตามกันดูครับพี่ๆนานาว่าจะมีตัวมีแต้มให้พี่ๆได้นะได้เห็นหรือเปล่านะครับวันนี้ เดี๋ยวไปรับชมคลิปเลยครับผม
นั่นนะ ดินใหญ่เลย เรียบร้อย โดนหรือเปล่า โอ้ย ลึกจัด ไซส์สองเลยนั่น โอ้โหยิงไม่โดนกดไม่พอ อู้ใหญ่เป้งเลยอะ เดินมาเจอเลย อะไรวะ เอานี่นี่นี่ เรียบร้อย เฮ้ยไม่โดนดิ โอ้ โจโจไม่โดน มันเริ่มเลย โอ้ยยิงข้ามตัวดีกว่า โอ้โหยิงจะจะเลยนะเมื่อกี้นะ ผมว่ากดพอแน่นอนในข้ามตัวอีกครับ โอ้ทีนี้อยู่เป็นเม็ดเลยนั่นนะ ขึ้นมาลอดเป้าตรงนี้เลยสองนัดติดเลย เดี๋ยวรอดูใหม่ว่ามันจะเข้าอีกหรือเปล่า โอ้ตัวใหญ่เลยนะ ลึกจัด ระยะไหนมัน ช่อน สองตัวเลย ข้าม ช่อน เรียบร้อย ไม่รู้โดนหรือไม่โดนขึ้นมา น่าจะไม่โดนนะนะ โอ้โหลูกข้ามหัวอีก ชิบหายแล้วยิงปลาไม่โดนวันนี้ เอาสิบเอ็ดเข้าแล้วกัน ยิงไม่โดน ยังแรง ยังแรงก็ยิงไม่โดน ยิงข้ามหัวตลอดพอปลายิงเล็กๆหน่อยก็ไม่โดนอีก ยิงปลาช่อนจ่อๆยิงไม่โดน มันต้องมีตัวล่อเป้าสักตัวหนึ่ง ไม่ช้าก็เร็ว เรียบร้อยวิ่งวิ่งวิ่งสิครับ ไอ้ช่อนใหญ่ เกือบไม่ทันแล้วกล้องอ่ะ โอ้โหตัวนี้ใหญ่เป็นโลแล้วนะ เอาว่ะ มาสิ โดนไหนไม่รู้ อย่าบอกนะ ว่าเกาะไม้น่ะ ว่าแล้ว ไม้อะมาทั้งโกเลย มานี่ โอ้โหโดนไหนวะ โดนจะงอยปากหรือเปล่า ว่าใช่แน่นอน เดี๋ยวต้องมีซ้ำโบ๊ะบะแบบนี้ มันต้องมีซ้ำ ไม่แน่ใจติดไม้ด้วย อยู่ไหน โอ้โหเนิบเลยทีนี้ สามสอง ไม่รู้อยู่หรือเปล่านะสามสองโดนหรือเปล่าไม่รู้ เต็มคาราเบล โอ้โห โดนไหนล่ะเจ้านาย โดนอยู่ แต่ขึ้นไม่ได้สิ ปักไม้ไว้นั้นแหละ ช้างมันโดนหัว โดนหัวโดนหัว ไปไหนแล้วเมื่อกี้ขึ้นมาจิบน้ำหรือเปล่าไม่รู้ เห็นแต่หางแล้วแป๊บแป๊บแป๊บลงไป ไปไหนแล้ว ไอ้นิน ปานินปานินปานิน อันนี้นะนะ ปานินเข้า ไหนวะ เรียบร้อย ไอ้นิน ไอ้นินเข้า โอ้โห โอ้โหโอ้โห ผมว่าอะไรเมื่อกี้เห็น ห่างแดงๆ ไอ้นิน ไอ้นินเขา ออกไหม ออกไหมเอ้ย ออกไหมเอ้ย ไม่ออกนะนะ ออกไหม ไม่ออกโอ้ย อีนี่เนี่ย งัดไว้นี่แหละอีนี่ หลุดก็ไม่รู้ เสียงดวงเอาไม่รู้โดนไหน ใต้ท้องหรือเปล่า อ่ะครับนะนะเอาขึ้นมาแล้วครับ นี่ โอ้โหดูครับผม ฝ่ามือใหญ่ๆเลยครับนี่ ทั้งอ้วนทั้งใหญ่เลยครับนั่นนะ งู ปาดหน้าทำไมโธ่เกือบตายแล้ว ซ้อมเป้า งูลายสอ งูกินลูกเขียดนั่นแหละ
เกือบเกือบสองโลหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ไม่ได้ชั่งให้ดูหรอกครับ ยิงเป็นอย่างเดียวไม่มีแต่ช่างช่างให้ดูครับ ไอช่อนครับนี่ ตัวใหญ่ๆอ้วนๆ โดนเข้าปากครับตัวนี้ โดนตรงนี้เลยครับผมตรงงอยปาก เสียบใต้คางครับ ไอ้นิน โดนจุดนี้ครับ ทะลุด้านนี้ เฉียดนิดเดียวเกือบขาดเหมือนกัน ถ้าปล่อยนานอาจจะไม่แน่อาจจะหลุดได้เพราะว่าฉีกแล้วเนื้อฉีกฉีกมาถึงนี่ ไอช่อนลูกซ้ำตัวนี้โดนเข้าตัวนี้ ลูกที่ใช้ก็เป็นลูกหัวพอกเงี้ยงเดียวครับ หัวพอกไม่มีเงี้ยงตัวนี้ตัด ตัดออกเงี้ยงตัวนี้ กัน ลดกันสวะครับ ที่ผมทำอันนี้ก็ไว้เล่นงานคลองโดยเฉพาะเลยครับผม กับงานคลองครับลดกันมันไม่เกาะสวะเกาะหญ้าครับเวลาเข้าลึกๆไปมันจะไม่เกาะ มันน้อยจะเกาะให้ตรงนี้ตรงนี้ยังไม่ช่วยเกาะ ครับพี่ๆนานาครับผมคลิปนี้ก็ได้มาสองแต้มครับ ไซโบสองตัวครับผมเป็นปลานิลกับปลาช่อนเนาะ ผมก็ต้องขอลาไว้ก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับนะนะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
โอ้ เอาถุงมา กระโดดไหมเนี่ยเดี๋ยวไปหาถุงเอาข้างหน้าดู